จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองไป สำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องยายบนผ้า มาชมบรรยากาศท้องทุ่ง พี่น้องได้ยินเสียงเขียดจะน้าห่วงบัว เด็กบ้านนากับดอกไม้ป่า โอ้ดอกไม้ทง เออพี่น้องบ่รู้มันดอกไอ้อย่างหอมหอมเปาหอมไหมเปา
หอม
หอมเปาชอบมากเปาเป็นเด็กผู้ชายแต่ชอบดอกไม้ค่ะ พี่น้องเปาเป็นเปาเป็นเด็กผู้ชายแต่ชอบดอกไม้เมื่อเช้าพาไป พาไปอ่าตะปู ไปเห็นดอกบัวก็อยากได้ดอกบัว หอมดอกอหยังก็บ่รู้พี่น้องมันเป็นดอกไม้น้ำคันเทนา ดอกไม้น้ำคันเทนา ตอนนี้แดดล่มล่มตกละหาโมงกว่าเลยพี่น้องจะหกโมงเราเบิ่งตะเวน อันนี้คือตะวันกำลังจะรับขอบ กำลังจะรับขอบฟ้าตรงนี้บนจะเก็บภาพให้พี่น้อง นะ
จะไปสวยแต่ไหนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเก็บภาพก่อนยายเก็บภาพก่อน อย่าบังตะวันสิไอเด็กบ้านนอก ไอเด็กบ้านนา ไอเด็กบ้านนากับตะวันกำลังกำลังจะรับขอบฟ้าไปทางนั้นหันไปทางนั้น ขยับไปทางโน้นก่อนได้ยายถ่ายภาพตะวันกับเปาก่อน โอ้สวยมากเลยเปา วิวสวยมากเลย ไปเดินมานี่เอ้ยพี่น้อง
เราไป
ไม่ต้องลงมาลูกเดินไปคันเทนาเลย เดินไปคันเทนา
ยายจะไปไหน
ยายจะพาเดินไปนาเราโน้นไง ไป
ยายไล่ฟูมาแล้วนะ
อืมไป หอมพี่น้องหอมดอกอหยังกับบลูหอมหอม
หอม
เนี่ย
หอม
หอมหอม อืมหอมหอม สวยมากเลยพี่น้องจ๋า ดอกอหยังบุยน้ำคันเทนะ ไป ไปเดินลูกเดิน พาเปามาเที่ยวดูของทุ่งนา
เรามา
อาจจะไม่ได้มาอีกภายใน
เรา ไหวอะ
ระยะนี้พี่น้องว่า
เรา ไม่ไหวอะ
เพราะว่า
เราไม่ไหว
โอ้ยเปาเดินไม่ไหวพะนะแลนน้ำแลนน้ำเย่บนพี่น้องแลนน้ำเฮาเกิบกับบ่อไซมา เอามาขี่มาขี่มามาขี่หลังยายนี่มา อันนี้ อืม อ๋อ เห็นยายขึ้นรถ อันนี้เขาเพิ่นบ้านตรงหัวปีพี่น้องเห็นมันแตกกกแตกโกเพิ่นแล้ว น้ำเพิ่นก็มี เพิ่งแหน่พี่น้องตัวเบ้นไหม กำลังกำลังจะรับขอบ กำลังจะรับขอบ ลง เอามันก็เป็นอย่างสันหลังก็เป็นบุบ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  ภาพมันไม่สวยเลย เนี่ยภาพสวย ท้องทุ่งอย่าหลัดข้อใหญ่ข้างหลายไม่ล่ะโอ้ยเยก็ให้แต่บอกตัวเนาะ ไม่อันกันสั้นก็เอามาซื้อซื้อมาซื้อซื้อมาเราก็บ่ได้ใส่พี่น้อง เนี่ยบนว่ามัน มันกันบ่ได้ เนี่ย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 เดี๋ยวมันก็พ่อน เนี่ยพ่อลกไปสามเราเด้นี่เนี่ย ข้าวเหนียวยายบนได้นี่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ แต่ว่ามันบ่มีน้ำถ้ามันมีน้ำมันพ่อลกได้แล้วเนี่ย ถ้ามันมีน้ำเราเอาปุ๋ยมาหว่าน เอาปุ๋ยมาหว่านมาดิกะ ลกไปสามแล้วพี่น้องลกไปสามบ่อนใดมัน บ่อนใดมันห่างอ่ะนะ มันบ่นี่เป็นกกเป็นกอแล้วเด้ล่ะ บาดนี้ถ้าฝนบ่มาง่าย หรือน้ำบ่ท่วมน้ำบ่มีพี่น้องว่า มันก็สิตายตีล่ะ ตายเหยียดเป็นเดินเป็นหยังไปจั่งสนะ นาคู่นี่ ยายบนมาวานไว้ที่ครับอยู่เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าไว้ถ้าสามนี่แหละพี่น้อง ทุกปีนี่น้ำมูนี่มันบ่หลายเด้
爸爸，
อะไรเหรอ
เนี่ย
ฮะ กลัวปะ
ตัว
กลัวปะเอ้ยตกเอ้ยตก โอ้ลงไปพุ่นละเขียวไปพุ่นพี่น้อง อันนี้ทางพีของเพิ่นมัน ของเพิ่นมีน้ำเด้เห็นบ่ เพิ่นปล่อยน้ำมาแต่พูดมันดีเพิ่นกักน้ำไว้นะให้นั่นเป็นทะเลเลย เพิ่นยังไม่ได้วานอยู่เพิ่นถ้าเอาน้ำใส่ให้นั่นให้นี่สินะพี่น้อง โอ้ อะไร
ป้า
กบ
ก็ ก็มาช่วยอะไรเหรอ
กบตัวใหญ่ กบตัวใหญ่โดด โดดลงน้ำ
อาตามาจุดหลอดไว้ล่ะ ใส่เจ้าแล้ว
เนี่ยหนานี่หนานี่หนาดีพี่น้อง
ล่ะ
หนาดี ถ้ามันมีน้ำก็มาย้อน มาย้อนลกเอา ลกไปสามบันไดมันบ่เกิดบันไดมัน น้ำท่วม โอ้เป็นบวกเป็นบวกอยู่ หลายเด้นี่ของญี่ปุ่นนี่หลายอยู่บ่พี่น้อง เป็นเดินเป็นเดินอยู่พูน แล้วก็บอนวานบ่ถึงกันอีก แล้วก็บันเดินใดที่ อย่าลัดคอดิหายใจไม่ออกไปเดินไปเดินก่อนไป ยายจะถ่าย วิดีโอให้ เอฟ ซี ดูก่อน เกิดบ่ใช่เสร็จแล้วนอหญ้าปักตีนเสร็จแล้วพี่น้องมันก็บ่อยากย่างถึงตัว อู้นเบิ่งพญาคาน ดูตะคานเลาะดู เลาะดูน้ำเลาะดูนาน่ะ โอ้ยคือข่าวงามแต่พ่อใหญ่คานน้ำเต็มเลยแม่ พ่อใหญ่คานมีน้ำเต็มนาเลย น้อง น้ำเพิ่นหลายเด้น้ำเพิ่นกักไว้ อันนี้ของยายบนแห้งกับขออยู่ <laughs> สูบออกแล้ว สูบออกแล้วก็บ่มีบ่อนไป บ่มีน้ำใช้ แหม เดี๋ยวพี่น้องเป็นเดินอยู่ก็มีแต่พูดถึงว่า ถ้ามันมีน้ำอ่ะซ้ำนี่มันก็โอเคนะมันก็ ก็ถือว่ามันเกิดดีอยู่ดิ เบิ่งฟังนี่บ่เนี่ยพี่น้อง ฟังนี่เพิ่นฮอดบ่ทันได้ บ่ทันได้เอ็น ไถหุดซ้ำอีกบ่ทันมายามซ้ำอีกอยู่ ฟังฟังฟังนี่ของยายบน น้ำบ่มี น้ำบ่มีแต่มันก็โอเคอยู่พูดถึงว่า เอาเปาเดินก่อนลูกไป อึบอืมไปย่างค่อยๆย่างไปลูกไป ค่อยๆเดิน เนี่ยพี่น้องมันก็เกิดดีอยู่เด้ เกิดดีอยู่เนี่ยข้าวเหนียวน่ะ เกิดอยู่แต่ว่า ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนบ่ตกลงมา มันก็สิตายเออตายเป็นเดินเป็นหยังไปบันไดเป็นโน้นเป็นหยัง โอ้ยเนาะชาวนาเอ้ยจะมันลำบากเลยเนาะ จากที่เฮา เลี้ยวเบิ้ง มีแต่น้ำบัดนี้ก็เลี้ยวเบิ้งก็มีแต่เขาเนาะพี่น้อง เบิ้งฟังทางนี้นะพี่น้องหน้าเป็นยี่สิบสามสิบไร่เด้ หน้าเป็นยี่สิบสามสิบไร่ขึ้นไปพูน เพิ่นยังมาท่านได้อันหยังอยู่ มามา มายายอุ้มมา โอ้ยเนาะ บ่มีน้ำก็บ่ได้ยินเสียงเขียดแล้ว ยินเสียงเขียดนะห้องละมัน หน้ายายบนมันเป็น มันเป็นเอียดตัวพี่น้อง เอาไปยังก็ค่อยเอาอันหญ้าน้ำใส่เข่าเนาะบัดนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งย้ายดึงน้ำขึ้นจาก เข่ากันลูก โอ้ย ตาอีเอ้ย น้ำมามาหยัง น้ำมามา เอามาโพอัน ใส่เพิ่นดัว ฮะ โอ้ยเป่าเอ้ย มาน้ำยายให้ยายอุ้มมันนี่แม่ มันก็มีเข่าได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่มีน้ำมันก็เลยแดง
มาอะไรเลย
โอ้ย ถ้ามีน้ำก็ยังว่าสีเขียวอุ้มทุ่มเนาะ มีน้ำทั้งสี่ก็จะได้สามอันมันห่าง มันมาเกิดก็สามซะแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวนา เก็บภาพบรรยากาศชาวนา ทุ่งนาให้เพื่อนๆได้เบิ่ง จักน้อยนี่สิเป็นภาพบรรยากาศแบบใดบ่นี่ เออ ก็สิเป็นไปอีกแบบนึง ออกคลิปไปอีกแบบนึงจะได้บาทนี่ ไปอยู่ ไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้าแล้วก็สิเป็นไปอีกแบบนึง ไปเดิน
โอ้
อืม ทางนี้มาทางนี้ มานี่ ปีกายนี่น้ำมูนี่ยายบนปลูก ปลูกทั่วปลูกข้าวโพดด้วยพี่น้อง กล้วยสาง บักเคียบ้างดูต้นบักเคียพะเยาะพะเยาะอยู่ มีหน่วยด้วยน่ะลูกก็เก็บไปกิน อันนี้ปีกายนี่ บัวเต็มสาพี่น้องปีนี้บ่มีบัวพ่อต้น บ่มีบัวพ่อต้น
จะเอาไป
บ่มีบัวพ่อเงาอย่างว่ามันเป็นอย่างคือว่าบ่มีบัว
เอาไปแล้วนะ
มันอันนั้นเพิ่นว่าอัน ปลาจกปลาจ๋อกินพะนะ
ดูน่ะ
ไหนอะไรอะไรลูก
น่ะ น่ะ
เบ็ดเหรอ
ตา
เป้าใส่เบ็ดเหรอ
ตา ตาใจเด็ก
ตาใส่เบ็ด มามามาเหยียบน้ำนะยายอุ้มมา โอ้ยจากเราเห็นอีหยังใหม่บุพอก็ได้ อืม เห็นอีหยังบุนี่ ใส่ใส่ตัวนี้ โอ้ยใส่ใส่อย่างนี้ทั้งฝ่าพุ่นมัน ใส่ใส่อย่างนี้ทั้งฝ่า เดี๋ยวเบิ่งเขากับบ่มีมีแต่น้ำ เนี่ยยังเสียมันจะได้ไปหาลกมาสามตาตายเป็นเลยพี่น้อง ถ้ามันยายบนอยู่น่ะบ่ เฮ็ดเบิดปี เฮ็ดจนว่าพุ่นละ
ตา
เขา แตกกอเขาม่านพุ่นละยังสิได้เศร้า
ดูดีน่ะ
บางหลายแห้งพี่น้องเอ้ย มึงลุกเป็นเดินเป็นเดินอยู่ มันไหนมันงามๆก็สิได้ลกมาใส่หมู โอ้ยเนาะ
เอาไปตา
เบิ่ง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 
เอาไปตา
มันบ่เกิดเพราะว่าหยังมันบ่เกิดเพราะว่า ตรงไหนมีน้ำอ่ะ ตรงใดมีน้ำเขาก็ต้องได้ อ๋อต้นอันนี้บอกอบตายเลยต้นนี้ ต้นนี้มันตาย ตายแล้ว
ใช่จ้า
ต้นนมสาวมันตายแล้ว
ใช่ตาม
ไปอันนี้ยาง เป่าเดินเองเลยแบบนี้ ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยระเบิงระเบิง เขาไหมคือเป็นจังซี่
แม่ไม่อยู่
เดี๋ยวมาตะไกลๆมันก็งามแล้ว
แม่ไม่อยู่
เฮ้ยมาเบิ่งไกลๆบ่ไหวเพราะเขาท่า มันหยังนี่เขาอีหยังไว้นี่นาย หาเทีย หาเทียฝนตกคิดว่ามันสิอยู่ติมันปิวหนีเบิดเด้นี่ ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าว่ากาเจ้าว่าหยังตัวมาโจก
ไม่มีก็ไม่นี่ไงอ่ะ
ฮะ
ไม่มีก็
อะไร
ไม่มีก็ไม่ดี
ขักเนาะแม่มึงพากันมานอนอยู่เถียงนะ บ่แม่นมาเฮ็ดเวียกดิมันบ่ได้มาเฮ็ดเวียกกันดินี่ มามามา บักโจกว่าเอาบักโจกหน่วยดีมาไว้นะฮะเขาเทียลักไปก็บ่ได้
ใกล้กูเนี่ย ใกล้กูน่ะ
ตาตาตาอีขุด
เอากูตามไหมล่ะ
อืมขุดเอาปลาเอาน้ำ เอาน้ำเอาน้ำใส่ข้าว
เอาได้ไก่เก้า
เออเอาน้ำใส่ข้าว โอ้พี่น้องเอ้ย มาเป็นจังซี่สมาเป็นจังซ
เอา ละเนี่ยี่ ที่อยู่
ไปไปไป พาชมให้ชมหน้า โอ้ยมันยังไงนี่พาบักไม้เป่า ดูปลา นี่ นี่แหละบอนว่านใบที่ที่ยังสี่เราจะได้ลกสาม ลกไปสามสิเดียว ตาย หาอยู่นะบนไหนที่ที่ ก็มันยายบนอยู่นี่บ่ได้ออกหน้าดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกจากหน้าแต่แท้ เราเบิ่งบ่มันวะบ่อนมันวางนี่ บ่อนใดน้ำขังนั่นแหล้ว วานเอาปุ๋ยมาวานเอาบ่อนใดที่ที่ยังสั่น วานเอาบ่อนใดที่ที่พี่น้อง เอาปุ๋ยมาวานแล้วก็ลกลกไปหาสาม ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้อง พาชมทุ่งทุ่งท้องทุ่ง เสียงเขียดจะนะ ป้าได้ยินเสียงเขียดปะ พี่น้องเอ้ย
ของอะไรน่ะน่ะ
นี่น้ำกับน้ำก็เป็นเดินเป็นเดิน โอ้ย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  นี่เขาเขาก็เป็นเดินเป็นเดิน ไปในย่างลูก ยายปวดแขนแล้วไป ยายปวดแขนแล้วไปเดินเอา มาทางออกแล้ว พี่น้องไปพูน เนี่ยจะได้สามตาตายมาเลยนี่ แต่ว่าขนามมามันก็แตกกกแตกโกในที่เลยเฮาเหลียวเห็นจางหางเก่งเฮงนี่ แตกกกแตกโกขึ้นมันก็งามอยู่ละมันก็จอดกันพุ่นละ โอ้ยชีวิตชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามชีวิตบ้านๆของยายบุญก็ได้ ไปหลานน้อยพาเมื่อบ้านคำแล้วห้ามน้ำอาบไหนลูก อาเป่าบ๊ายบายหันมาบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs>